อันนี้ปลาอีหยังนี่เจ้า
ปลายอน ปลามองหน่อย มอง
อันนี้เด้
อันนั้นปลา 3 เซน 5 ปลาขาว
ปลาขาว หมานบ่มื้อนี้ หมานไหม
ค่อยหมานเลย พอได้กิน
พุ่นน่ะ มื้อนี้บ่ค่อยหมาน แต่ว่าปลดบ่ทัน เอิ้นตัวอันนู้
ยาน มากินปลาเร็ว
มาปลดพร้อม
มาปลดปลาซอยนี่ <laughs> แม่งไปเฮ็ดงานแล้วติปอน
ไปแล้ว สั่งไว้
ฮะ
ไปแล้ว สั่งไว้
โอ้
สั่งงานไว้ เออ แล้วมาพายเฮีย
<laughs> ออกมาเด้อ มาพายเฮียน